ไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะคะ ใครที่เอ่อเป็นคนขับรถแท็กซี่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเช่นเดียวกันนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะถูกผู้โดยสารหลอกลวงก็เป็นไปได้ อย่างเคสนี้นะคะ เขาบอกว่าแต่งตัวดีเหมือนเป็นเสี่ยเลยค่ะ เหมือนเป็นเจ้าของบริษัทนะคะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นเสี่ยกำมะลอคุณผู้ชม
ครับ
พอขึ้นมาบนรถแท็กซี่ ก็ทำทีชวนคนขับรถแท็กซี่หรือว่าโชเฟอร์เนี่ยไปทำงานที่บริษัทของตัวเองแล้วก็หลอกคนขับรถแท็กซี่นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปจับกุมตัวเสี่ยกำมะลอคนนี้เนี่ยแหละค่ะ จับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ที่บริเวณซอยมังกรที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็มีการนำตัวนะคะไป เอ่อทำแผนด้วยนะคะ ไปชี้จุดร้านขายโทรศัพท์มือถือก็คือทรัพย์สินที่เขาฉกฉวยมาเนี่ยแหละค่ะ แจ้งข้อหาหนักหลายข้อหาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักทรัพย์ มีการเชิดค่าโดยสารคนขับรถแท็กซี่ไปด้วยนะคะ เกือบเขาบอกว่าเกือบร้อยคันเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วเจ้าตัวรับสารภาพค่ะว่าเงินที่เอาไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าตัวเองติดการพนันนั่นเองค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ทางด้านของพันตำรวจโทอัครเดชจายะวานิชรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้พาตัวนายประพันธ์หรือว่านายอ้วนแซ่อืออายุ ห้าสิบ ปี ไปชี้จุดร้านขายโทรศัพท์ที่ตัวนายอ้วนนำไปขายประมาณ ห้าสิบ เครื่องที่บริเวณถนนเสือป่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการยึดของกลางกลับมาเป็นโทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่งเครื่อง แล้วก็ได้เชิญเจ้าตัว คือเชิญเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ เข้ามาที่สภ.ชัยพฤกษ์เพื่อสอบปากคำต่อไป เพราะว่าจำนวนค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าหากเจ้าของร้านโทรศัพท์รู้เห็นกับทางผู้ต้องหาจะถูกดำเนินคดีในส่วนของรับซื้อของโจรค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ ได้ให้ผู้เสียหายทั้งหมด สิบห้า ราย เข้ามาชี้ตัวผู้ต้องหาและตรวจสอบของกลางที่ยังคงเหลืออยู่ จากการสอบถามนายประพันธ์หรือว่านายอ้วนผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนตัวเขาทำงานทาสี แต่ตอนนี้ไม่มีงานทำจึงมาก่อเหตุดังกล่าว เงินที่เขาได้จากการก่อเหตุเนี่ยนะคะ เขานำไปเล่นการพนัน และก็ใช้จ่ายในส่วนตัว ปกติเขาก่อเหตุก็คือวันละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง พอก่อเหตุสำเร็จแล้ว เขาจะเว้นช่วงไปประมาณ สองถึงสาม วัน ก่อนจะกลับมาก่อเหตุซ้ำๆวนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ทำมาทั้งหมด สาม ปีแล้วค่ะ ซึ่งตั้งแต่ก่อเหตุมาเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าขโมยไปทั้งหมดกี่ราย แต่ตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกสำนึกผิด แล้วก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่ได้ทำลงไปนะคะ ทีนี้ไปดูพฤติกรรมของเขาหน่อยค่ะ ทางด้านสภ.ชัยพฤกษ์เนี่ยนะคะ ได้รับแจ้งเหตุเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม จนถึงสิงหาคมเนี่ยนะคะ รวมแล้วประมาณ สาม ครั้งด้วยกัน ซึ่งทางด้านนายอ้วนเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมก็คือคนนี้เลยคุณอัน เขามีพฤติกรรมในการก็คือโบกแท็กซี่ แต่งตัวคล้ายเสี่ยก็คือแต่งตัวดีแหละ ดูภูมิฐานนะคะ แล้วก็ ในระหว่างที่นั่งรถแท็กซี่มักจะชวนพูดคุยถามไถ่ถึงเรื่องส่วนตัวก็คือถามแล้วก็พูดคุยกับโชเฟอร์พร้อมทั้งชวนให้ไปทำงานกับตัวเองให้เหตุผลว่า คนเก่าในบริษัทออกจึงตั้งใจจะจ้างคนใหม่เพื่อไปทำงานส่งของให้บริษัทคือการส่งของของเขาเนี่ยเขาอ้างว่าของที่เขาส่งมีมูลค่ามากการทำงานเขาให้ค่าตอบแทนคุณผู้ชมในวันละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเขาก็จะถามโชเฟอร์ว่าพร้อมที่จะทำงานกับเขาเลยหรือเปล่าก็คือเริ่มงานได้ทันทีแต่ว่าของที่จะให้โชเฟอร์ไปส่งเนี่ยมันมีมูลค่าเพราะฉะนั้นคนขับรถเนี่ยจะต้องนำของหรือทรัพย์สินบางอย่างเอามาวางไว้กับเขาเพื่อเหมือนเป็นประกันคุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยนะคะคนขับรถแท็กซี่เองเนี่ยบางคนคือเขาอยากหางานเพิ่มเนาะอยากได้วันละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทบางทีไม่ต้องไปเสียค่าเช่ารถนะคะเขาก็จะมีการนำสร้อยคอนำเงินนำโทรศัพท์มือถือ
ครับ
เอามาวางไว้ให้กับเสี่ยกำมะลอคนนี้ละค่ะแล้วเขาก็จะทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้เนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยมีการให้ไปกดเงินให้ด้วยคือบางคนอาจจะไม่มีทรัพย์สินอยู่ในตัวก็ไปกดเงินให้กับเสี่ยกำมะลอเนี่ยละค่ะแล้วก็บอกให้ไปส่งของให้บ้างไปรับของให้บ้างแต่ปรากฏว่าพอกลับมาอีกทีหนึ่งเสี่ยไม่อยู่แล้วเชิดของไปเชิดเงินไปหายไปเลยคุณอั้นถือว่าแสบจริงๆนะสำหรับพฤติกรรมของเสี่ยรายนี้ทีนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกวุฒิชัยสุคนทวิทย์ผู้กำกับการสภ.ชัยพฤกษ์นะคะท่านบอกว่าจากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนำโทรศัพท์ก็คือเมื่อกี้นี้เห็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยเยอะมากๆนำโทรศัพท์มือถือทั้งหมดที่เป็นของกลางเนี่ยนะคะมาขายกว่าห้าสิบเครื่องแล้วคาดว่าทางร้านเนี่ยนะคะมีการซ่อมแล้วก็ขายไปบ้างแล้วจึงทำเอ่อ
ครับ
ให้เหลือของคือมีเหลือของกลางเนี่ยบางส่วนเพราะว่าบางส่วนเนี่ยทางร้านขายออกไปแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจากการสอบประวัติพบว่าเคยถูกจับกุมมาแล้วเนี่ยหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการซึ่งตัวนายอ้วนเองก็อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปจับได้ที่พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังไปก่อเหตุที่บริเวณสน.ห้วยขวางสน.ทุ่งสองห้องในกรณีลักทรัพย์ซึ่งเป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยโทษสูงทีเดียวติดคุกห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งก็จะเรียกให้ผู้เสียหายนะคะซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่มีมากกว่าห้าสิบรายมาชี้ตัวผู้ต้องหาแต่ตอนนี้เนี่ยมาชี้ตัวแล้วประมาณสักสิบห้ารายแล้วผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยน่าจะมีการนำตัวไปฝากขังก่อนเพราะว่าไม่ให้ประกันตัวผู้เสียหายหลายรายค่ะแล้วก็มูลค่าในความเสียหายค่อนข้างสูงทีเดียวสำหรับเสี่ยกำมะลอรายนี้นั่นเองค่ะ
ไปหลอกเขาไว้เยอะนะครับ นี่เป็นกลุ่มคนขับรถแท็กซี่นะครับ แล้วก็มีไรเดอร์ด้วยบางส่วนนี่นะครับ โอ้โห มาออกกันเยอะ ผมแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ กลัวว่า กลัวจะหัวร้อนกันแล้วก็อาจจะมีการรุมประชาทัณฑ์เกิดขึ้นแต่ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าจะต้องนะฮะกันเป็นอย่างดีด้วยนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งให้ข้อคิดสักนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเรื่องของการนะครับรับฟังข้อมูลจริงๆก็ไม่อยากให้เชื่อคนง่ายจนเกินไปซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะตกเป็นเหยื่อนะครับของมิจฉาชีพทำนองนี้นะครับที่แอบอ้างตัวว่าเป็นเสี่ยเป็นนู่นเป็นนี่นะครับจะได้ไม่ถูกหลอกต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องของกลางเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นที่เยอะมากๆก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็พระเครื่องที่เมื่อสักครู่นี้มีพูดเรื่องของโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าหากเจ้าของร้านเนี่ยนะคะรู้ว่าในอ้วนหรือในเสี่ยกำมะลอเนี่ยเขาไปเอาของมาไปลักทรัพย์มาแล้วตัวเองรับซื้อเอาไว้อาจจะรับซื้อเอาไว้ในราคาถูกอันนี้เจ้าของร้านที่รับซื้อโทรศัพท์มือถือเขาจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหารับซื้อของโจรด้วยนั่นเองค่ะ
ทุ่มสองห้องนี่เป็นเรื่องลักทรัพย์โดยใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือพอหลังจากได้โทรศัพท์ไปเนี่ยบางทีก็เหมือนเป็นประกันมีเงินในโทรศัพท์ไหมบอกรหัสไว้เป็นการค้ำประกันไอ้ไอ้ในเนี่ยได้เสร็จก็เอาโทรศัพท์ไปแล้วก็ไปก่อเหตุไปถอนเงินบางทีก็เอาไลน์ไปหลอกลูก ลูกของผู้เสียหายอ่ะบอกพ่อมีเรื่องจะต้องใช้เงินอันนี้คุยกันในไลน์ก็ให้โอนเข้าบัญชีพ่อซึ่ง ซึ่งเขาก็กดเงินออกไปก็อัตราโทษก็เป็นจะเป็นเรื่องการลักทรัพย์การใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์โทษก็สูงอยู่ห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอันนี้ทางของโรงพักเราเนี่ย พอหลังรับแจ้งแล้วเราก็ประสานไปในเครือข่ายว่าให้ผู้เสียหายที่เป็นแท็กซี่เนี่ย ก็มีคาดว่ามีประมาณห้าสิบรายแต่วันนี้ที่มาชี้ตัวแล้วสิบห้าราย ก็ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวคงจะเอาตัวไปฝากขังไม่ได้ให้ประกันก็ จะไปฝากขังแล้วก็ใครที่ต้องการดูของเนี่ยก็จะมีพระมี มีสร้อยแล้วก็มีโทรศัพท์วันนี้ทางฝ่ายสืบสวนสารวัตรสืบเราก็ได้นำกำลังไป ร้านที่เข้าของไปขายนะครับก็ได้โทรศัพท์กลับมาหลายเครื่อง ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้ แท็กซี่ที่โดนหลอกด้วยกันอย่างเงี้ยมาดูของแล้วก็มาดูตัวนะครับ ก็มีหลายที่ก็รับแจ้งว่าตำรวจได้รับแจ้งไปแล้วแต่ที่ออกหมายจับตอนนี้มีแน่ๆสามหมาย ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของเจ้าของร้านโทรศัพท์ที่รับซื้อไว้อะคะผู้กำกับ
ครับครับอันนี้เราก็ต้องก็ต้องสอบสวนถ้าเกิดเขามีพฤติการในการรับรู้ว่า
จะมีโทษด้วยไหม
ของที่ได้มาจากการผิดนี่ก็ต้องดำเนินคดีเรื่องรับของโจรแต่นี่เกี่ยวเรื่องอำนาจการสอบสวนนี่เราอาจจะส่งให้พื้นที่ไอ้ตรงนู้นอาจจะพับพชัยหนึ่งหรือไงเนี่ย
อืม
นะครับแล้วเราก็คือการรับซื้อของไว้เนี่ยแม้จะมีใบรับซื้อของเก่าแต่ถ้าพฤติกรรมว่ารู้เนี่ยคนนี้มาขายบ่อยๆราคา มันไม่เป็นราคาท้องตลาดเนี่ยหรือควรรู้เงี้ยมันก็มีความผิดเรื่องรับของโจรครับก็ฝากพวกที่ รับซื้อจาก ของที่ไม่รู้ที่ไปที่มาเนี่ยอาจจะถูกดำเนินคดีไปด้วยผู้ต้องหาก็คงเล่นการพนันนะครับแล้วก็เอาไปใช้ส่วนตัวไม่ได้ทำงานผู้ต้องหาจริงๆแล้วเป็นช่างทาสี ก็มีรายได้ไม่พอใช้นี่ตัวเองก็กินเที่ยว ก็เห็นพฤติกรรมคือเขาเขาเคยถูกจับในคดีนี้ที่บางพลีแล้วก็อยู่ระหว่างรอลงอาญาน่าจะปีหกห้าหกหกเนี่ยก็ยังไม่พ้นกำหนดโทษก็ก็ไม่เข็ดหลาบก็มาทำอีกหลายเคสในหลายพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะดูจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วบางทีผู้เสียหายเขาก็ เห็นแต่ตำหนิรูปพรรณนะแต่ไม่ไม่รู้ชื่ออะไรแต่นี้ทางฝ่ายสืบสวนเราเนี่ยก็เห็นมันมาก่อเหตุหลายครั้งก็ได้ทำรายงานการสืบสวนถึงผู้กำกับแล้วก็ขยายผล แล้วเราก็เลยติดตามไปที่บ้านแล้วก็ไปเจอตัวเจอของกลางตัวเขาก็รับสารภาพ
อืม
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาเรื่องลักทรัพย์นะครับแล้วก็ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นนะครับก็มีโทษห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
อืม
ต่างที่ที่เหลือของเราก็จะแจ้งข้อหาแล้วก็อายัดไปในทีเดียวเลยก็ประสานพันธ์ พวกผู้เสียหายที่ยังไม่ได้แจ้งความหรือแจ้งไว้แล้วก็มาดูตัวแล้วก็ดูของกลางได้ครับ
เอ่อเราขยายผลไปที่ร้านรับซื้อโทรศัพท์ที่อยู่ในเขตพระพาชัยแล้วแถว เสือป่านะครับก็ไปพบร้านที่รับซื้อโทรศัพท์จำนวนหนึ่งร้านนะครับ เอ่อมีผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่าได้เคยนำโทรศัพท์มาขายที่นี่เจ้าเดียวไม่มีเจ้าอื่น ก็ไปตรวจตรวจสอบแล้วพบว่าโทรศัพท์ของที่ก่อเหตุในพื้นที่ ชัยพฤกษ์ได้มีหนึ่งเครื่องนะครับก็เดี๋ยวให้ผู้เสียหายมามาชี้ยืนยันนะครับแล้วก็ต่อมาเราก็เดินทางไปที่ ร้านที่เป็นร้านทองนะครับอยู่ฝั่งแถววงเวียนใหญ่นะก็ไปตรวจสอบ จากกล้องวงจรปิดของที่ร้านด้วยก็ไม่พบเห็น คนร้ายเดินเข้ามาขายของดังกล่าวครับก็ ก็เลยนะครับนำตัวกลับมาที่โรงพักครับ ทั้งหมดที่เขาก่อเหตุมาเนี่ยเขาไปขายประมาณห้าสิบเครื่อง ห้าสิบเครื่องแต่ว่าในนั้นก็ไม่มีเครื่องละก็คงจะเป็นเรื่องร้านที่ใช้ในการซ่อมแล้วก็บิวโทรศัพท์ก็ของกลางอาจจะไม่หลงเหลืออยู่ ก็เหลืออยู่แค่บางส่วนเท่านั้นครับ
ครับคดีของนายประพันธ์นะครับ ไม่ทราบนามสกุลไว้ก่อนนะครับเป็นเพื่อไม่ให้ผิดตามพรบเลยเนี่ยแล้วก็ เรารับแจ้งเหตุเนี่ยเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมและสิงหาสามครั้งนะครับก็นายนายประพันธ์เนี่ยก็จะจะโบกรถแท็กซี่พฤติกรรมก็จะแสดงเป็นเป็นอาเซียเจ้าของกิจการร้านประดับยนต์เนี้ยแล้วก็เรียกรถแท็กซี่มาระหว่างที่เรียกมาก็จะมีการพูดคุย พูดคุยถามเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรแล้วก็ชักชวนแท็กซี่ทำงานแล้วก็บอกว่าคนเก่าออกก็จะจ้างคนใหม่เนี่ยให้ไปส่งของ เป็นไปเครื่องเสียงแล้วก็ ระหว่างที่อย่างเคสแรกเนี่ยก็เรียกมาจากฝั่งบิ๊กซี ถนนแจ้งวัฒนะก็ข้าม สะพานพระรามสี่มาพอถึงคริสตัลก็จอดจอดแล้วก็ตัวเองก็รอแล้วก็ให้ คนขับแท็กซี่เนี่ยบอกว่าเดี๋ยววันนี้เริ่มงานเลยไหมเดี๋ยวจะมีค่าจ้างให้ วันละเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมจะจ้างประจำเลยไอ้แท็กซี่ก็หลงเชื่อหลงเชื่อเสร็จ ก็บอกของมันมูลค่าเยอะนะถ้าเกิดว่าไปมีอะไรเป็นประกันไว้หน่อยเราเพิ่งรู้จักกันแท็กซี่ก็เอาทรัพย์สินให้ไม่ว่าเป็นสร้อยคอเป็นเงินเป็นโทรศัพท์ซึ่งพฤติกรรมคล้ายๆอย่างเงี้ยสามเคส พอหลังจากที่ไปแล้วบางทีให้ไปกดเงินบ้าง ไปส่งไปรับของบ้างพอหลังจากถูกถูกหลอกปรากฏไอ้ไอ้ใน ประพันธ์หรืออ้วนเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วก็หนีไปแล้วก็ของเรามีรับแจ้งสามเคส พอหลังจากที่เราได้รับแจ้งแล้วก็มีการประชุมวิเคราะห์ ปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ของสืบสวนสอบสวนแล้วก็ ปรากฏว่าจากการสืบสวนเนี่ยก็บอกว่ามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยในเครือข่ายแถวมีแจ้งทุ่งสองห้องแล้วสองทุ่งสองห้องเราก็ไปขอข้อมูลก็มีพฤติกรรมเหมือนกันเอารูปมาให้ผู้เสียหายดูผู้เสียหายยืนยันว่าใช่ทั้งทุ่งของห้องเนี่ยเขาออกหมายจับเรื่องลักทรัพย์ แล้วเราเอาชื่อเนี่ยไปตรวจสอบประวัติเนี่ยปรากฏว่าเคยถูกจับกุมอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการและก็พักอาศัยอยู่แถวสมุทรปราการนอกจากนี้ก็มีหมายจับ